เราค่อยว่ากัน เฮ้ยโอ้โหยิงมันยิงมันเขา
โอ้กูไม่มีปืนเลย
โอ้เรียบร้อยแล้วกูก็ไม่มีปืน ไปบอลไปดิบอลไปยิงมันสองตัวไปยิงเออ ไหนรถคันไหนรถคันไหน อ๋อ
ที่เดินติดขื่อ
รถตัวนี้มี
3 นัด
สวย
ตัวท้ายพี่ตัวท้าย
เพื่อนมียาป่ะ
อ่ะชุบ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 
กูขอยาเพื่อนกูไม่เท่าไหร่ตายกูจะตายแล้วเพื่อน
ไม่เป็นไร
ไอ้สัตว์เหลือ 2%
ไม่เป็นไรก็นอนตายไปเดี๋ยวชุบขึ้นมาใหม่เลือด
ขึ้นพี่ขึ้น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 
อ่ะ
เยอะกว่า 2%
อ่า
อันนี้ก็ไปฟาร์มของนะ เมื่อกี้3 นัดกูลาก
เออ
เข้าหัวไว้บอลฟึด ล่วงเลย
เออกูเห็นละ กูวิ่งไปลากตัวใกล้ๆ
เข้าโรงเรียนวะพี่
ต้องแบบนั้นแหละ ที่เกิดเหี้ยมาก ปืนไม่มีให้ด้วยนะเกิดละ
ปืนไม่มี
ไม่มีหัวควายละ
พ่อทำงานลูกทำทรงอะไรนะลองไงนะ
พ่อทำงานลูกทำทรง
แม่ยืนงงลูกทำอะไร <laughs>
ไอ้เหี้ยเอ๊ะอย่าง อะไรอย่าง
มึงทำอะไรบอล วัน บอกไว้
วันๆนะมึงทำเหี้ยอะไรวะ
ชักเวาชักเวา
เหี้ยเหี้ย
เยี่ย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 ไปเข้าตึกเดียว ไป วิ่งตาเหลือกเลยไอ้สัตว์ไกลชิบหาย
<laughs>
อันนี้ไม่มีแบบ ตุ
กูจะไม่พบยาสักก้อนเลยเหรอ
มๆตำๆแบบสักกระบอกเลย ถึงว่าได้ SVD สัก20 นัดเนี่ยแม็ก20 นัดแม็กเดียวนี่พอเลยนะ
เกิน ไอ้เหี้ย 10 นัดก็โกงแล้วไอ้เหี้ยสไน10
จริงพอ
นัดอะก็เวอร์แล้ว
แต่กูไม่ชอบ M1 นะกระสุนมันน้อย M200 อะไรเงี้ย
อ่ามัน5 นัดไง
เฮ้ยกูไปเก็บไซกันนะเพื่อน มีใครไปคุ้มกันกูบ้าง
เออ
กูจะไป
ไหวเปล่า
ดึงสไน นี่มาแป๊บนึงกูดิ
ได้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 กูไปให้
หลบเดินไปจ้าเอ๋ไปเบ๋
แต่เอใช่ ในสไนเอ้ยระดับอยู่นะ
นี่บนตีนเขาเนี่ยเดี๋ยวกูปาดขึ้นไปดูกูขอขึ้นไปดูคนกัน
บนหัว ฝั่งหัวกู
มีไหมไม่น่ามี
ไม่ได้ยิงมึงใช่ไหม
เอ้าไอ้ดอกไปไหนวะ
ไอ้ดับปลอมเปล่า มีคนเหรอ
อ้าวมันเสียงมันใกล้ๆนะ อ๋อกูว่าลำบนแน่ๆเลย
ใช่ ระบนน่ะน่ามีคนอยู่
ไอสัตว์เสียงแม่งหลอกไอ้เหี้ยบอล น่าจะลำบนเว้ย
เออ เสียงตรงนี้
มีคนปาระเบิดหรือเปล่าพี่
ไม่หรอกมั้ง
เดี๋ยวไปเช็คก่อน
มีป่ะ
เฮ้ยมีคนเก็บแล้วบอล
ก็กูได้ยินเสียงเมื่อกี้ไงแตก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 อ่ะ
งอมไปไหนวะ
ว่าเข้าเมือง
งั้นเดี๋ยวเราขอดูสเต็ปอีกวงหนึ่งก่อนปึ้งไอ้เพื่อนมานี่เร็
เอาปะล่ะ
กำลังไปพี่กำลังไปกำลังไป
ว
<laughs>
ตายละ
ผมมาหาน้ำวิ่งอยู่ไม่มีน้ำวิ่งเลยมี
ตกใจ
อ่ะรอเพื่อนกันบอล
แต่ขนม
แต่ยังไงก็ต้องไปเพื่อน
เดี๋ยวรอซ้ายบอลไปซ้ายไปซ้ายเข้าเมืองไปนู่นอ้อมนู่นอ่ะ
แม่
เข้าสนามบิน
ไปเอาสไนเหรอ
บอลไปสนามบินไง
มึงไม่เอาสไนเหรอ
มันเก็บไปแล้ว
ไปยิงเอาจากมันไง
แล้วมันอยู่ไหนล่ะ
ไม่เอาเหรอ
เอาไงมาแล้วใช่ไหมไป
มาแล้วมาแล้ว
ทางที่ดีคือทางลาดยาง
ไม่มีเลยนะ กูให้ตัวเก็บไอ้ดอกเข้าเมืองเนี้ย กูชแวบดูให้ แน่นอน
ขึ้นยาวในเมืองหน้าใช่ไหม
เราไปขึ้นหอดีกว่ายังไงมันก็ต้องขึ้นทางเนี้ย
ไปเลย
มา เมืองนี้มีป่ะ ไม่เห็น
ดักนี่ก็ได้ปะ
เดี๋ยวของจากพวกมึงก่อนของกูไม่ค่อยเยอะ
โอ้วิ่งกันเยอะแยะเลยเว้ยอยู่ข้างในอะ ทั้งผีทั้งคน
กี่ตัววะ ผีทั้งคนไอสัตว์เอฟ
ยังไงบอลนี้มี บอลนี้มีบอล
มีใช่ไหม
มี
<laughs>
มีอีกว่าพี่
โดนใครยิงวะ
กูยังไง บอลเก็บของมัน ของเยอะปะเฮ้ยขึ้นไปอีกเออเฟิร์สไปดูหลัง ดูหลังไว้นะเฟิร์ส
เต็นท์นะพี่เอา
เจ็บ
ยังไงหมอก็ต้องบีบมันก่อนอะ
ตัวพี่
เฮ้ยกำแพงนู้นกำแพงนี้กำแพงนี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว กำแพงนอกเพื่อน
กูรอละ
กำแพงนอกนะ
ข้างในเมืองมีข้างในเมืองมี ตรงกลาง
ไม่ตายวะ ตาย
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ของน่าอิ่มจ้ะ
ไม่โผล่ว่ะกำแพง
เก็บของดิสเลยไหมพี่
ดิดเลย
เอ้ยนี่มันยังไม่ออกพี่
ไม่ออก เหลือต้องกำแพงนี้ไง
ปะถอยไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ถอยไป
ผมไป survey ก่อน
นี่ตัดขึ้นนี่ได้ปะ ได้เห็นมันต้องลง
เดี๋ยวได้ไว้ฟาร์มเมืองนี้ด้วย
กูกลัวในเมืองมันจะดักดิบอล
ไม่น่าจะมีว่าเมืองนี้
โห
ของกูไม่พออ่ะถ้าจะเล่นอ่ะ ต้องหา เดี๋ยวกูแวะฟาร์มก่อนนะมึงดูคนไป
ใช่บายครับ เดี๋ยวเขาไม่เก็บ พิมพ์เดี๋ยวโทร มา มันออกปะวะ
ไม่แน่ใจว่ะเพื่อน
เฮ้ยมึงดูภาพรวมนี่มันไปโผล่ทางไหนอะ
กูขึ้น เอ้ยแล้วตัวนั้นไปไหนวะ
ระวังวันนี้นะเว้ย
เนี่ยกลัวมันจะขึ้นไปเช็คก่อนเนี่ย
เดี๋ยวกูดูตัวหลังอยู่ไม่เห็น คือวงมันไปสนามบินแน่นอนอะ
เออไปสนามบิน
เฮ้ยมี
ปาดลงมา ตาย ขวานี้ขวานี้
เจ็บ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 
น็อกนี่ระวังระวัง ต้นไม้ต้นไม้
เล่นคิดได้บ้าง
ต้นไม้ดำต้นไม้ดำ โอ
ตาย
สวย
เคแตกวิ่ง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 เล่นหนงนู้นหนง
ขอเก็บยาก่อนพี่
เก็บเก็บเก็บ
เก็บยาตัว
ไม่ออกว่ะ
มันมีอีกอะ
ขอซิกหน่อยนะ
ไปไปไป
มันยิงมาจากเขานู้นเหรอ
เฮ้ย
ไหนจะใคร
ในเมือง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 
กระสุนไม่พอมั้ย
ถ้าวงเข้าเมืองก็ต้องเข้าทางซ้ายนี้ขึ้นนี้
วงออกขวานะเพื่อน ติดเมืองออกขวานะ
เอาเหรอแล้วไปตัดเข้าซากเข้าซากเมืองก็ได้ปะ
มึงกดเอ็น เออ ใครแม็กไม่พอมั้ย ใครเอาแม็กไหม
มีพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไม่ใครยาไม่พอบอกนะ
เอาแม็กหน่อยสัก2แม็ก3แม็ก
มาเอากูให้เยอะ
มีกล้องดีๆปะ
อ่ะมีกูมีแค่คอมแพควะ เนี่ยเดี๋ยว
เฮ้ยเชี่ยตกใจหมด เฮ้ยข้างหน้ามีข้างหน้ามี
เดี๋ยวบอล
มารอตรงนี้ก่อน
ข้างหน้ามีพี่
บอลกูมีรถบอล ด้านล่างคอหัว
ตายตาย
สวยสวยซูมออกได้ป่ะ
เหี้ยไม่เที่ยวเลย
บอลช่วยกูหน่อยกูรถขึ้นไปแล้ว มีรถก็จะดีขึ้นหน่อย
โอเคสวย ตัวนู้นตาย
ขึ้นมาขึ้นมา
ตัวนี้ตายแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมา
โอเคโอเค
เดี๋ยวกูพาอ้อมมาเต็นไอ้น้องไอ้น้องล็อกในเมืองหน่อยพี่จะขี่ไปในเมืองหน่อย
พี่จะเข้าขี่เข้าตรงไหนเข้าตรงนี้เลยใช่ปะ
ไปตู้คอนเทนเนอร์ตู้คอนเทนเนอร์
อุ้ยอุ้ย
มันอะอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเราอ้อม
โดนเคาะผมโดนเคาะ
บอลเราอยู่นี่แหละบอล
เจ็บหนักนะเจ็บหนักนะ
นี่ห้องนี้ตัวหนึ่งห้องนี้ตัวหนึ่งนะระวังนะ
กูเคาะไปแล้วเจ็บหนัก เจอผีอะไรก่อน เย็นนะสองตัวสุดท้ายแล้ว
นี่ตัวหนึ่งนะ
กูว่าวงออกอ่ะ
รออย่างเดียวเลย คือเราค่อนข้างได้เปรียบอะ
วงไงก็ได้หรอ
ไอ้บอลมึงต้องยิงรถทิ้งไว้แล้วถอยออกมารถจะระเบิดใส่มึงนะมึง
กูเข้าไปข้างในได้
เออมึงเข้าไปข้างในแล้วยิงรถทิ้งอะ
กูยิงทิ้งแล้ว ล้อมระเบิดอ่ะ
ระวังนะระวังนะระวังนะ
โอเค กูดักขวาเพื่อน
ตรงไหนมาไอ้ทางขวา
ตัวขวากูยังมองไม่เห็นอ่ะ วงมันออกอ่ะเพื่อนใจเย็น
ทางขวาน่าอยู่โซนๆนี่แหละหาดู เหลือสองตัวหมดละใจเย็นใจเย็นยังไงก็ได้เปรียบ
กูหาตัวขวา
บนตึกจะลงเลยมันลงแล้วบนตึกอ่ะ
โอเค
ใจเย็นใจดูน้องดูตัวขวานะ
เห็นแล้วเห็นแล้วมันจะออกห้องเห็นแล้วเห็นแล้ว
ได้ มาเสียงยิงผมไม่เห็นเจอเสียงยิง ผมใช้เก็บเสียงยิงผมนะ
ใจเย็นไม่เป็นไรเรา นั่นอยู่ละ เราอยู่ในวงมันอยู่นะ
นี่ไงมันจะมา airdrop แล้ว มารถนี้มานี่รถนี้ละ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ขอล็อกให้พี่ขอล็อกให้
airdrop แล้ว airdrop แล้ว
มันออกแล้วมาแล้ว หัวเยอะหัวโตหัวโตตัว
airdrop มีระเบิดปะ
ไม่มีว่ะ
ปาระเบิดนะปาระเบิดนะปาระเบิดนะ
อีก อีกตัวนอกวงเหรอเพื่อน
แตกเหลือตัวเดียว
เดี๋ยวตัวนี้
บอลเอาไง
ก็ใจเย็นก็ได้ไม่ต้องรีบหรอก มันต้องออกไหมเรายิงก่อน
เออโอเค
นะวงเดินแล้วปั๊มยาก็สู้ได้แม่งยาเราเยอะกว่าอยู่แล้ว
แต่ครับ
แย่
กูหล่อจัดเลยบอลตาเนี้ย
อือ